สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราเข้าเมืองมารับน้องแมวกันนะคะ ความจริงน้องแมวไม่ได้จะมาหาวันนี้นะคะทุกคน แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยโทรคุยกันนะคะ แล้วแสบเขาแบบเห็นน้องแมวโทรมา นางก็เลยแบบร้องจะเอาพี่แมวจะเอาอาดี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นน้องแมวก็บอกว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องแมวไปหาไอ้เจ้าแสบเลยค่ะ คือนางร้องไห้เหมือนกับคิดถึงพี่แมวค่ะ น้องแมวก็เลยตัดสินใจมาหาเอ่อเจ้าสองแสบวันนี้เลยเนาะก็ตอนนี้เรากำลังจะไปรับน้องแมวนะคะ น้องแมวน่าจะมาถึงอีกประมาณสักสิบห้านาทีค่ะฝนตกชุ่มฉ่ำมาก บนยอดเขานี้น่าจะหิมะลงนะคะทุกคนลานสกีก็น่าจะเปิดราวๆวันที่ ยี่สิบพฤศจิ กาค่ะ
The whole the the planning, but uh,
แผน ไว้ว่าจะเปิดลานสกีแล้วแต่หิมะยังไม่มีเลย
no need the snow for open.
Need machine for
Just need the corn.
แค่อากาศหนาวนี่ก็สามารถผลิตหิมะแล้วก็เอามาทำลานสกีได้แล้วนะคะทุกคน คือถ้าหนาวแค่สองอาทิตย์นี่ก็คือหิมะน่าจะเพียงพอค่ะ แสบตอนนี้หลับไปแล้วค่ะ เมื่อวานนี้เพลียจัด เมื่อวานไปบ้านปู่เนาะก็เลิกดึกอะค่ะ อีกสองสามนาทีน้องแมวก็ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ไปรอรับน้องแมวดีกว่าเนาะ
Euh,
Je peux y aller aussi.
oh, bah tu vas avec maman, moi je reste avec Agnada là-dedans.
อันยาละโอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอน้องแมวกันนะคะทุกคน แม่กับน้องเอมม่าเป็นคนมารับน้องแมวนะคะ เพราะว่าแสบหลับค่ะพ่อมัดก็เลยต้องเฝ้าแสบในรถเนาะ แท็กซี่ที่สวิตก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สถานีในเมืองนี้แบบเป็นสถานีเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มากเนาะ น้องน่าจะลงฝั่งบริเกอร์ใช่ไหมอ่าฮะอ่ะ
Brig. G.
คือเขาไม่ต้องใส่แมสกันแล้วนี่ว่า แม่ก็ลืม
Trois, entrée de l'Interrégio quatre-vingt-dix pour Martigny, Lausanne, Genève Aéroport, départ treize heures trente-quatre, première classe secteur C, deuxième classe secteur B, C et D.
อ่า อันนี้
มาลงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ขามา ฝั่งนี้ขาไป นี่หาพี่แมวค่ะพี่แมวนั่นพี่แมวอยู่โน่น เห็นไหม เห็นพี่แมวไหม ไม่วิ่งไม่วิ่ง เอ็มมาอันตรายลูก
แมวอยู่นู่น
ไปอีกไปอีกพี่แมวอยู่นู่นเห็นไหมนู่นพี่แมวอยู่ช่องนู่นหรือเปล่าเนี่ยพี่แมว
แมวอยู่ไหน พี่แมว
แสบหลับค่ะน้องแมว
หลับเหรอคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่แมวหรือยัง
มาคิดถึงพี่แมวไหม
คิดถึงค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนักไหมคะมาค่ะเดี๋ยวน้องแมวช่วยค่ะ
ไม่หนักไม่หนักไม่หนักค่ะเดี๋ยวแม่ลาก
หนักอยู่นะคะแบบอัดเต็ม
อ่ะเดี๋ยวเราช่วยกัน
อัดเต็ม
ไม่อยากเอา
มันจะอ่ะเอ็มม่า
โอเคให้ มาทำก็ได้แม่ค่ะหิวมาก
เอ็มม่า แม่ตั้งโต๊ะไว้รอแล้วค่ะ
มีครัวซองมาสองอันแต่ว่าแบบเด็กๆชอบครัวซองช็อกโกแลตน้องแมวก็เลยแบบเออยังไม่กินดีกว่ากินกล้วยอะไรอย่างเงี้ยหนักไหมคะมา
อ๋อ
ไม่หนัก
ไฟไหม้ไหมนี้เมื่อวานทำอะไรกันคะมีกิจกรรมอะไรกัน
ก็นั่งดื่มนั่งเมานั่ง
กอดก่อนกอดก่อนโอ้ยเหมือนไม่ได้เจอกันนานเหมือนไม่ได้เจอกันนานเนาะ
คิดถึงมากๆโอ้จริงๆ เดือนหนึ่งไหม
ใช่ทำไมอ่ะแมวก็พยายามแบบว่าเออถ้าเป็นไปได้นะแมวก็แบบเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อ่ะ
Dis-moi tu ça.
Hein?
Dis-moi ça.
Tu veux que je te donne ça? Non, mais il y a déjà là, pour toi. C'est bon, papa, il fait tout seul. Agnada, d'accord?
Papa, c'est pour mère.
อื
Ah, c'est pour Méo.
ม merci
Ah, bah, tu prends celui à Méo alors, si ça c'est pour Méo.
Merci ค่ะ
Mm.
สวัสดีพี่พี่
Dis-moi ça.
ทำไมโมใจดีจังเลยฮะอันนี้ของพี่แมวหมดเลยเหรอคะอันนี้ของพี่แมวพี่แมวพี่แมวเหรอ
มาถึงบ้านแล้วก็
ใช่ไหม
แมว
ขึ้นโต๊ะเลยค่ะหิวกันมาก
พี่แมวทั้งหมด
Mais tout là-dedans.
เลย
เนาะ
ให้มาม่าให้พี่แม่ให้ให้ป๊าป๊าให้
โอ้ให้ทุกคนเลยให้ทุกคนเลยสวัสดียังหนึ่งสองสามสี่
ให้มา หนึ่ง
คือค่ะ
สองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องแมวกลับบ้านอีกครั้งค่ะ
Welcome ค่ะ มาถึงปุ๊บก็จัดกันเลยนะคะโอ้ยโอ้โห
โอ้ยมันยังไม่สุกเลยอัญญา
ได้ได้ได้อัญญาดาให้กินอะไรก็กินได้หมดค่ะ
อัญญายังไม่สุกเลยลูกดูกุ้งยังกระโดดอยู่เลยอ่ะลูก
ขอบคุณค่ะ ก็ถือว่าเป็นแบบว่ากุ้งแช่น้ำปลาไปอะไรแบบนี้
แสบเอ้ยแสบ
มี
น้ำจิ้ม
มีอินยินอันนั้นนี่
อย่าพึ่งเดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนลูกใจเย็นๆ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาม่า ปล่อยนี้
อ๋อ นี่ไง ไข่ลวก
มิสซัน
มีสอง
พี่แมว
พี่แมวก็มีสอง
Tiens,
แมวตอนเราเสร็จกินตอนพี่แมวเสร็จกินเตรียมมาเสร็จกิน
Agnada. Tu Tiens, regarde.
ค่ะ
เอาเราไปซีได้ไหม
ได้ค่ะได้
Regarde.
อ้าวมันไม่มีใบไม้
ค่ะ
เอ็มม่าจะไม่ให้พี่แมวเมาส์มอยกับมาม่าเลยใช่ไหม
พี่แมวไม่มีใบไม้
มาม่าจะ พี่แมวมีเรื่องเมาส์มอยมากมายเลยเนี่ย
ใช่ ถึงบอกไงคะว่าบ้านนี้อยากมีสามร่าง
มาม่าอยาก พี่แมวพี่แมว
แสบหนึ่งคนอยู่กับแม่หนึ่งคนแล้วก็อยู่กับไอ้ม่าหนึ่งคน
Tu veux mélanger avec les nouilles?
คืออะไรนะคะ ไม่เข้าใจค่ะเอมม่า
มี train
เทรน เทรนเทรนเอ่อพี่แมวเอาให้มาตรงนี้
มันเคยป้า ป๊าป๊า
อ๋อ
อ๋อ train
จะมา
รถไฟ
อ๋อ
ใจ
รถไฟ
อ๋อมี train ไหม
รถไฟ
Bah papa il fait pour toi, tu vois.
อือหือ
มาบอกมีรถไฟมาไหมมี
อื
Voilà.
รถไฟมา
ม
เขามารอแค่ พี่แมวพี่แมว
De rien.
โอ
เขามาชอบพี่แมว
้ น่ากินมาก ขอบคุณค่ะอืมอัญญาดา
สวีทกันแล้วค่ะตอนนี้สวีทกันแล้วนะพี่แมวสวีทอันเอ่อเอมม่าสวีทกับพี่แมวแล้วนะ
อัญญาดาบอกว่า ฉันร้องไห้มาแล้วจ้ะ
เดี๋ยวฉัน
ฉันร้องไห้เรียกเธอมา ฉันฉันฉันเจ๋งแล้ว
น้องแมวมานี่ก็เพราะนางนะเมื่อวานเนี่ยตัดสินใจฉุกละหุกมาก
อดใจไม่ไหวสงสารจริงๆ คือเราก็คิดถึงอยู่แล้วอะเนาะ
ดราม่าหนัก
อืมพร้อมมือมาอยู่เนาะ yesterday
Yeah.
เอาพี่แมวเอาพี่แมว
ใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อืมอืมอืม
You from
เนี่ยอย่างเงี้ยก็ไปเรื่อยๆค่ะจนพระอาทิตย์ตกดิน
อืม
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราจะมาใส่ในนี้
อันนี้ให้พี่แมวได้ไหม ขอบคุณค่ะ อันนี้อีกสองอันได้ไหม สามอันได้ไหม สี่อันได้ไหม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันได้ไหม
ทั้งหมดจาน
โอ้ ทั้งหมดจาน อร่อยไหมคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อร่อย
ทำไม
อันนี้ยังไม่สุกค่ะ
อืม
อืมอันนี้สุกแล้วค่ะ
อันนี้อร่อยไหมอืม
Hmm? เอาอะไร
อร่อยมาก
ข้าวโพดเล็กอะเหรอ
ไม่ชอบอันนี้มากจังเลย
Qu'est-ce que tu veux, Agnada? เอานี่
ข้าวโพดเหรอคะ
อืม
ใช่
อืม
เอมม่าชอบข้าวโพดอ่อน เอาอันนี้ให้เอมม่าอันนี้ให้เอมม่าเอมม่าชอบมากเอมม่าอ่าให้เอมม่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยาดา
ตัวเองอะอิ่มหรือยังตัวเองอะเนี่ย
Naruto. Un film Naruto.
C'est prêt.
Naruto.
Ben, prends.
À Carnaval, maman elle va mettre
ร้อนมาก
là des traits comme Naruto.
C'est pour qui?
Oui, ma.
เอมม่า
Emma.
มาไหมคะ
Qu'est-ce que tu veux?
ขอบคุณค่ะ
มาทำพี่เนื้อด้วย
โง่ขอบคุณมากมากค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นน้ำนมอะ
The, the starch no good.
เนาะ
But now come back very good. The starch like this, you remember?
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใจเย็นค่ะ
อืม เอ่อตอนตอนที่นางเริ่มมีฟันค่ะนางกันอย่างนี้นะคะ
อือหือ
แต่พอโตขึ้นเหมือนกรามเขาเริ่มขยายออกแล้วเขาก็กลับมาเป็นแบบปกติอะค่ะ
อื
ตอนนั้นแม่แบบเสียวอยู่ว่าฟันนางจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ม อือหือ กรามคือยื่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
Have to go look.
อืม
No good.
แล้วสรุปก็คือถอนทั้งสองซี่เลย
เขาบอกทั้งหมด
สี่
เขาบอก
สี่ซี่บอก
เขาบอกทั้งหมดเอมม่า
กินข้าวยังไงอ่ะ
เขา
พอถอนเสร็จ
Moi,
เอ่อ
là,
หมอว่าโอเคเดี๋ยว พยาบาลจะจัดยาให้นะเอ่อยาแก้อักเสบแล้วก็มียาแก้อักเสบนะแล้วก็มียาแก้ปวดชนิดรุนแรงนะ
rien du tout. Là.
อืม
แม่ก็บอกว่า เออเนี่ยให้นมลูกอยู่นะคะ คือเราเราให้นมลูกอยู่
อืม
หนึ่งยาแก้ปวดยาแก้อักเสบนี่กินไม่ได้แน่นอนสองยาแก้ปวดถ้าแก้ปวดพาราห้าร้อยมิลลิกรัมเนี่ยกินได้แต่ว่า
อืมใช่ใช่ใช่
ชนิดรุนแรงนี่คือไม่กล้ากินเพราะกลัวกระทบลูก
ตอนอันนี้น้องเอมม่าหรือว่าน้องอัญญาดาคะ
อัญญาค่ะ
อืม
หมอบอกไม่เป็นไรไอ้คำว่าไม่เป็นไรที่หลังน้องแมว
Et tout ça
ไม่เชื่อหมอ
อืม
แม่ก็เลยไป search ในอินเทอร์เน็ตอะ ผักหรือผลไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันแก้อักเสบหรือแก้ปวดได้อะไปเจอน้ำมะพร้าว
อืม
แม่ซื้อน้ำมะพร้าวกินวันละหกลูกอะ
อืม ก็กินแทนน้ำเปล่าไปเลย
ใช่แล้วก็เอา
ต้นนาน
ไอเนี่ยค่ะซองซองอาหารอัญญาแม่จะบดผักบดอะไรตอนนั้นนั่งหกเดือนนางก็เริ่มกินข้าวเลย
อืม
บดแล้วก็แช่แข็งไว้
ต้น
แม่ก็เอาตัวนั้นแหละคล้ายๆถุงเจลอะเจล
เล็ก
ค่ะ
เย็นนะคะมาประคบประคบประคบแบบสิบห้านาทียี่สิบนาทีก็ประคบประคบ สรุปว่ามันช่วยแก้ปวดได้เยอะน้ำมะพร้าวกับประคบเย็นนะคะ
อื ม ประคบเย็นจากถุงเนี่ยเหรอคะถุงน้ำแข็งอืม
จากถุงถุงน้ำแข็งถุงอะไรเงี้ยค่ะ
ท่านผู้ชมคะได้เทคนิคแล้วนะคะใครถอนฟันคุดเอาเทคนิคแม่ไปใช้ไม่ต้องถ้ากลัวยาเนาะไม่แต่ของแม่คือเป็นแบบไม่เราต้องให้นมลูกด้วยไงก็อันตรายเนาะคือน้ำมะพร้าวคือดื่มแทน
แต่ว่า ใช่ใช่ใช่ แก้อักเสบ
แทนน้ำไปเลยแล้วก็อะไรแล้วก็เอ่อน้ำแข็งเหรอคะ ประคบเย็น
ถุงเจลก็ได้ค่ะถุงเจ
มากิน
เออถุงเจลอ่าถุงเจล
ลเย็น โอเคไปกินได้ค่ะ
ถุงเจลนี่น้องแมวรู้จักอยู่ค่ะเวลาทำโบท็อก
มา ทำไมทำไม่ได้อันนี้
ใช่ค่ะโบท็อกก็ต้องใช้เหรอคะ
ใช่ค่ะก็ประคบให้มันแบบว่าแบบ
อือฮึ
ให้มันไม่ไม่ไม่เจ็บไม่ช้ำอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ จะได้จำไว้อยากไป
แต่ถ้าเกิดว่าเราแต่ถ้าเกิดเราฉีดที่นี่ไม่น่าจะได้ใช้นะเพราะอากาศข้าง นอก
Aucune idée, Annie.
อ๋อ
อากาศข้างนอกสวิตคือแบบว่า
Le sac.
มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งแมวเคยทำโบท็อกซ์แล้วก็มาสวิตค่ะ
Oh.
อืม
คือหน้าตึงอย่างนี้เลยแม่แอร์คือแบบแม่คะ
Laisse, mamie.
อ๋อฮะอืมจริงได้แค่นี้เลยนะอันนี้ถามว่าที่รักเธอเธอ
ฉีดฉีดที่ไทยแล้วก็บินมาเลย
ฉีดที่ไทยแล้วบินกลับมาฉีดแบบสองวันสุดท้ายแล้วค่อยบินกลับมา <laughs> หน้าตึงมากแล้วก็แบบเจอหิมะแล้วไปเล่นสกีอะแม่ อ้าปากกินขนมไม่ได้อ่ะคือได้แค่แบบ คือด้วยความที่มันเย็นมากแล้วก็แบบโบท็อกมันทำงานใช่โบท็อกเนี่ยมันอยู่ในที่อุณหภูมิลบนะคะเวลาคุณหมอเขาเก็บไว้เขาจะต้องเก็บไว้ในที่อุณหภูมิลบมันจะดีมากเลยยิ่งแบบหนาวยิ่งเย็นแล้วเขาก็ถึงเติมน้ำเกลือเข้าไปใช่ไหมล่ะก็แล้วคือน้องแมวคือแบบว่าอุ๊ยถ้ากลับไปคือฉันต้องแบบหน้าฉันต้องตึงแน่เลยอะไรเงี้ยหน้าเหลือแค่เนี้ยแล้วแบบอ้าปากคือแบบกึกดังกึกอย่าง
จริงเหรอ อืม
Le sac.
เลยนะ
ทำไมมันดังอะคะ
คือแต่มันไม่เจ็บนะคะมันไม่เจ็บนะแต่คือมันเหมือนกับแบบกราม
Le sac, là. Les enfants, ils mettent sur la tête et puis si ça
เรา มันฟีบ
อืม
leur bouche le nez puis la bouche, ils enclenchent puis.
ไง มันมันเหมือนเราไม่ได้เคี้ยวอ่ะแล้วทีนี้คือพอเราจะเคี้ยวอ่ะเราอ้าปากกว้างๆไม่ได้ <laughs> จ๋า ว่าไงคะ
ดูพี่มานี่นะเจลี่
หนึ่งอันเจลี่ค่ะโอเคค่ะหนึ่งอันนะคะ
พี่แมวยังไม่กินค่ะ
พี่แมวยังไม่กินค่ะพี่แมวยังไม่อิ่มเลย
พี่แมวกินข้าวก่อน
แสดงว่ามันน่าจะหลักการเดียวกันทำให้มันแบบว่าไม่
อันนี้ชอบไหมอันนี้
นี่ชอบมากอันนี้จริงๆแม่คือน้องแมวเห็นคือน้องแมวคือแบบ ถือโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย อดี
ดูพี่แมว
อดีก็มองตาเรา คือที่น้องแมวคุยกับแม่ว่าแม่คะโอเคน้องแมวไม่ไหวแล้วน้องแมวไปดีกว่าน้องแมวไปเลยดีกว่าน้องแมวคิดถึงเขาเหมือนกัน
พี่แมว ดูพี่แมว
คืออดีเขาไม่รู้ภาษาไทยนะแต่เขาเดาว่าเขาพูด
พี่แมวดู
รู้แล้ว
อะไรกับน้องแมวใช่คำว่าไป
ดู ดู
อืม
บ้านแม่แออะไรเงี้ยเขาเดาได้ว่าอืมอืมไปละไปละเมียไปละอืมไปละไปละ
อืมอืมอืม ต้องไปแล้วแหละ
ดูพี่แมว
จ๋า
ไม่ไม่เล่นอย่างนั้นลูกมันเหนียวมันเหนียว
โอ้ไม่กินหรออร่อยนะคะกินก่อน
ไม่งั้นหมามาไม่ให้กินแล้วนะ
เดี๋ยวมาไม่ให้กินนะ อืมอร่อยไหม อร่อยมาก
อืม
อืม เก็บของอย่าดักกินให้หมด
ลูกสาว เป็นจริงเป็นจังแม่ก็ เสียวอัญญาดำอัญญาดายานั่นยายา
อย่านะอย่านะอย่านะอย่าร้องนะ
เอาหน้าซุกซุกที่นอนแล้วก็แบบว่า
มันแม่บอก เอาเขาไปอยากไปบ้านปู่ค่ะเราคิดว่าไม่ใช่ละ
มากินอีจีมากิน
ไม่ใช่แล้ว
ดีมากินอี
ไม่ใช่แล้วล่ะ แม่ก็ไม่อยากให้เราเป็นห่วงไง
ใช่ใช่
อืมเรามาสัมผัสได้หลายคลิปแล้วแม่เขาพูดแล้วแบบเรามีความรู้สึกว่าอดี อีกแล้วนะอดี เราอีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าเขาคิดถึงเราเราก็คิดถึงเขาอดีพวกนั้นเราก็คิดถึงเขา
อืม
เอางี้ละกันรอกันไปรอกันมาไปเองเลยไม่ต้องรอเดี๋ยวเธอค่อยไป
อืม แต่มาวันเดียวแล้วก็กลับนี่ก็คือแบบว่าเสียเสียเวลาน่ะ
จ้า คือเขาโอเคแต่เราอะคือสงสารไงเออเราสงสารไงแต่เอาจริงนะคะโดยปกติแล้วว่าน้องๆเวลาไปขึ้นเขาอะไรเงี้ยก็จะอย่างเงี้ยค่ะนั่งรถประมาณสองชั่วโมงเดินเขาสามสี่ชั่วโมงแล้วก็นั่งรถไฟกลับประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
เหนื่อยแทนไงคะ อ๋อ ค่ะ
อืมถ้าเกิดว่ามามาที่เนี่ยแล้วเราไม่ได้ทำกิจกรรมอ่ะน้องๆคิดว่าเผลอๆก็ก็โอเคกว่านะ
อยาก เอาจริงๆคือยังแม่อยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้กินแต่ว่าแบบว่ามาแป๊บๆอุ้ยยังยังนู่นก็ยังไม่ได้ให้ทำให้กินอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำให้กินก็เลยแบบว่า
อืม น้องแมวน้องน้องน้องแมวไอ้นี่ล่าสุดน้องแมวเห็นคลิปแม่ทำไอ้นี่อืมมัสมั่นไก่โอ้โหอันนี้น้ำลายฟูมากน้ำลาย
พี่แมว มารู้มา
เนี่ย
ภาษาเหนือเรียกน้ำลายปุ
น้ำลาย
พี่แมวมารู้ทำอะไร
คือแบบว่าสอน้ำลายสอไอ้จ๊ะ
แม่คิดอยู่ว่า
เอ่อวันนี้พี่แมวนอนกับเอมม่าก็พรุ่งนี้อัญญาเอ่อพี่แมวนอนกับอัญญาดาโอเค
ดูหน้าดูหน้าก่อนดูหน้าคนก่อน
โอเคไหม โอเคไหม
อัญญาบ๊ายบายก่อนค่ะ ตลกพี่แมวมากหน้า อัญญาบ๊ายบายก่อนค่ะพี่มาขึ้นไปนอนแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าพรุ่งนี้พี่มาต้องรีบไปโรงเรียนเนาะ อัญญาบ๊ายบายพี่ๆก่อน
บ้องมือก่อนบ้องมือพี่พี่
บ๊ายบายพี่
สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ยังกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe
ดูค่ะ เป็นลิงเป็นข้างเดี๋ยวพี่แมวจะต้องไปส่งนอนค่ะไม่งั้นนางไม่ยอมไป
อืม ไป
ไปแล้วละปะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ